ไอเกม The Gold is MINE นี่ก็เป็นเกมที่ผมแนะนำให้ทุกคนเล่นนะครับ เป็นเกมแบบเบาๆ สบายๆ ทุกคนจะไม่หัวร้อนเลยจะแบบว่า โดดข้ามท่อนไม้ไปได้เรื่อยๆนะ แล้วก็แบบ สามารถเล่นแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้แต่ว่าเล่นหลังเลิกงานก็ได้นะ ทุกคนจะแบบว่า ค่อยๆชมนกชมไม้แล้วก็ชมธรรมชาติไปอย่างสวยงามนะ แล้วก็แม่งไปอย่างเงี้ยหมา เราต้องไปต่อเพื่อ ไอ้ห้อยเอ้ย ก็ดีเลยเป็นเกมที่ดีผมแนะนำนะครับนี่เป็นเกมแห่งปีนะผมให้แบบว่า มี10คะแนนนะผมให้แบบ100คะแนนเลยเป็นเกมที่ทุกคนต้องเล่นอ่ะเกมแห่งปีเกมเนี้ยราคาถูกด้วย นี่เป็นเกมที่ผมแนะนำทุกคนเลยนะเราลองซื้อมาเล่นกันดู20 บาท The Gold is MINE นะใน Steam นะครับผมมีขายนะมันราคา20 บาทลองเล่นดู แล้วทำให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกว่าเป็นเกมแบบว่า mechanic ดีมากโอ้โหต้องใช้ฝีมือนิดนึงอะไรอย่างงี้ในการเล่นนะ ผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนลองซื้อมาเล่นกันดูนะผมว่าเป็นเกมที่ดีมาก ก็ลองเล่นกันดูได้ ดูจากที่ผมเล่นได้นะก็เป็นเกมที่ดีจริงๆนะดูไป ให้ฝีมือทั้งนั้นเลยนะจริง มา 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 เอาใหม่แล้วทุกคนเอาใหม่แล้ววะเกม เอาเด้ นี่ก็คือเกมครับคุณลุงหัวโล้นนะแบกปูนโบกทองไปโบกตึกเพื่อไปหาเมียที่โรงพยาบาลที่หลังบ้านแถวบางหนองบัวลำพูน นะ ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ลุงจะพาไป นะแบกปูนไปโบกตึก ซึ่งเรามีชีวิตเดียวนะและไม่สามารถมีจุด save ได้หรือมีจุด save ก็ไม่รู้นะต้องลองเล่นดูแต่ถ้าเราตายปุ๊บเนี่ยเราจะมาเกิดใหม่ตรงนี้ทันทีซึ่งไม่เป็นเกมที่จะเล่นจบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ชาตินี้หรือชาติหน้าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่มันดูเป็นเกมที่ยากมากเลยนะ คือแบบไม่ถนัดเกมแนวนี้เลยจริงๆเล่นครั้งแรกเหมือนกันครับผมนะเล่นครั้งแรกจริงโอ้โห8 นาทีผมตายเกิน20 รอบแล้วจริง10 รอบแล้วอะ เราก็จะพยายามต่อไป มันต้องมีสักวันหนึ่งเนี่ยที่พาพวกพลานไปได้ไปไปทุกคนไปไป เอ้ย เกมนี้แม่งเอาเรื่องกูจนได้ไปตายซะไป มึงโดดน้ำตายไปมึงอะไปตายไปเพื่อนไป โดดเลยเนี่ยโดดเลยแต่โดดเลย เนี่ยดีดี ไม่ต้องเล่นแล้วเกมอะโดดลงไป น่ะอยากไม่ลงอีกดื้อดื้อดื้อไม่ต้องไปหาเมียแล้วถือทองไปเนี่ยไปขอเมียแต่งงานไป ไม่ต้องแล้วจริง เฮ้ย โอ้ย มึงเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่าตอนนี้แบบผมจะตัดอะไรให้ทุกคนดูเนี่ยนอกจากกับผมแบบโดดลงน้ำไปตายนะ <laughs> เอาเด้ นี่ก็เป็นเกมชิวๆเกมหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนให้เล่นกันนะ เป็นเกมง่ายๆสบายๆแบบว่าเบาหัวสมอง ทุกคนสามารถเล่นได้จริง เฮ้ยไปได้ทุกคนไปได้ว่ะทุกคนไปได้ว่ะ ไปได้ว่ะไปได้ว่ะ ไปได้ว่ะไปได้ว่ะทุกคนไปได้ว่ะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเข้ามาดูคลิปผมจะมาดูแล้วตอนนี้คืออาจจะดูผมแบบว่าเล่นเกมนี้ครั้งแรกก็คือ ก็หัวร้อนเนี่ยนะ เราต้องผ่านเกมนี้ไปให้ได้ทุกคนจริง ผมก็เริ่มจะไม่ไหวละมา ไม่ไหวเกมนี้แหละแม่งเอ้ย แม่ง นี่มันเป็นเกมแห่งปีนะ The Gold is MINE นะ เกม โบกทองขนทองไปขอเมียแต่งงานทุกคนนะ ขนทองไปขอเมียแต่งงานไม่รู้จะแต่งชาติไหนเหมือนกันดูทรงกันเนี่ยจากเนื้อเรื่องแล้ว พี่โลนซ่ามหาปลัยของเราเนี่ย จะได้ไปขอเมียแต่งงานเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จุด save ข้างหน้าไม่รู้ว่ามีไหมผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกเหมือนกันนี่เป็นเกมที่ดีนะผมว่าดีเลยดีเลยดีมากดีจริงๆ โอ้ยทำให้ผมแบบรู้สึกเพลิดเพลินใจมาก ตอนนี้หัวผมโล่งกันหมดเลยตอนเล่นเกมเนี้ยโหยมันช่วยทำให้ผมแบบ มีสมาธิในการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ย สามารถเล่นเกมอื่นได้ดีขึ้นด้วยนะเป็นการฝึกสมองไงสองมือของเราอะไรเงี้ยแล้วมันขึ้นกูแล้วนะฮะ กูจะไม่ทนกับมึงอีกต่อไป พวกมึงเป็นอะไรกัน มึงออกมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มา แม่งเป็นเกมที่ดุเดือดของจริงว่ะ เกมแม่งยากจริงแบบจริงจังแบบจริงจัง gaming เลย ผมพยายามเล่นให้ผ่านอยู่นะแต่แม่งดูแบบยากเกินอ่ะไอ้หนุ่มหน้ามนคนหลายใจ ไอ้คนเจ้าชู้ไม่ยอมเอาทองไปขอเมียแต่งงานเหรอ มันเป็นวิวป่าเขาที่ดีเหรอเพื่อนฮะหรือยังไง มันต้องมาลำบากขนาดนี้ไหม เกมเนี้ยฮะ ยังไงนะเพื่อนยังไงพี่เฮ้ยเอาเว้ยไป ผลท่อนเล็กมาละมายังไงต่อเพื่อนไปสิไปสิไปสิไปดิไปดิเพื่อนเร็วไป ไปไป ไปเพื่อนไป ไปเพื่อนไป มันต้องเบมป่ะ เอาวะทุกคนเอาวะเอาวะเอาวะทุกคนเอาวะ เฮ้ยอะไรวะหินเลย เฮ้ย เฮ้ยแม่งมียากกว่านี้อีกเหรอวะ ยืนหินนี่ก็กูล่วงเลยเหรอเพื่อนกูถามจริง กีมันออกมาก้าวกีมันออกมาเฮ้ยมึงกีมันออกมามันมี มาดิวะ ว่ายน้ำไม่ได้วะถามจริง ฮะเกมนี้มันว่ายน้ำไม่ได้เหรอตกน้ำคือแพ้ไงเหรอฮะ ว่ายน้ำไปไม่ได้ตู่ขอเมียมันยากขนาดไหนจริงเพื่อนนะผมตายประมาณตอนนี้ตายประมาณ 1,150 รอบแล้วนะอันนี้เป็นรอบที่แบบว่า 9,518 นะผมใกล้ละ ใกล้เป็นบ้าละก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ ใครมันเป็นคนคิดเกมนี้กูจะรู้ว่าอย่างเงี้ย มึงออกมานี่ดิเพื่อนนะมึงชื่อบริษัทว่าอะไรนะ กูจะให้รางวัลไงจะให้รางวัลมึงแบบว่ารางวัลเกมดีเด่นแห่งปีไงเกมนี้กูไม่รู้เล่น10 ปีจะผ่านไปเล่น .A กูยังแบบว่า10 ปียังรู้สึกสนุกนะสนุกดี ยังเบื่อนะเกมนี้เล่นแต่ไม่เบื่อเขาคงกลัวคนเล่นเบื่อเลยเขาคงกลัวคนเล่นเบื่อไงแบบทำให้มันยากๆเข้าไว้อะไรอย่างงี้เกมยากไงเกมยากชอบเลยเราชอบเกมยากๆใช่ไหม เล่นมันเข้าไป มาเกมยากเริ่มมันเข้าไป ไปดิ ไป ไป ไปหนูไป มา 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 ตอนนี้ผมเล่นมารอบที่ 15,318 นะ15,318 นะ18 รอบ ก็ใกล้แล้วใกล้เป็นบ้าแล้วนะ ไง ซ้ายขวาซ้ายไง เธอเยอะอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายไงเอ้ยแต่มันต้องท่องเพลงนี้วะ เอ้ย เธอเยอะอยู่ในฟลอร์ขวาซ้ายขวา สุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวถ้าผมลอกคือไอ้โล้นหัวหล่อไอ้ เฮ้ยมึงมีเมียเรื่องไปร้องเพลงนี้ในฟอร์อีกคือไปกันใหญ่แล้วมึงไงเข้าผับเหรอตอนนี้มึงออกจากป่าให้ได้ก่อนเถอะมาฟงมาฟออะไรโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายไง เธอโยกอยู่ในฟลอร์ขวาซ้ายขวา เธออยากโดนเซตโยโอ้ยต้องลองหันหลังมา จนหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวเท่าผมหลอก เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มาทุกคนผมมาแล้ววะ God damn ผมต้องผ่านสักตาแหละนี่ผมเล่นมาตาที่ 23,895 แล้วมาตาที่ 23,896 มากูอยากให้คนสร้างเกมนี้แม่งมาไลฟ์เล่นเกมนี้แบบ จริงๆเลยอยากรู้มึงจะทำยังไงให้กูขอดูมึงหน่อยสิฮะมึงสร้างเกมอย่างนี้ออกมาได้ยังไงเพื่อน เกมมันยากไปมัน skill play เยอะไปเนี่ยแบบโอ้โหมันแบบโอ้ skill play เยอะนี่ผมก็ไม่ไหววะจริง ผมว่าผมน่าเล่นไกลสุดได้น่าจะแค่แล้วนะจริง ไกลสุดแล้วที่เล่นมาเมื่อกี้เลยไกลที่จะเล่นมาแหละผมเล่นมาแบบ100 กว่ารอบได้แหละ มันเกือบแล้วเพื่อนทุกคนมันเกือบแล้ว เฮ้ มันยังไงสิ หมา เมื่อกี้มันคืออะไรมันคือกูต้องทำอะไรเหรอเพื่อนเฮ้ย ไอห่วงยางนั้นมันคืออะไรเฮ้ย ไอห่วงยางนั้นมันคืออะไรกูไม่เข้าใจเพื่อนบอกกูหน่อยสิผมน่าจะไม่เหมาะกับเกมแบบนี้จริงๆ <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับทุกคนนะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปกับ เกมที่ดีที่สุดนะแห่งปีเลย The Gold is MINE นะThe Gold is MINE เนี่ยพูดผิด The Gold is MINE นะ ถ้ามี พ่อแม่แฟนคนไหนที่บอกว่าเล่นเกมนี้ให้จบก่อนนะเคลียร์เกมนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาขอลูกสาวฉันแต่งงานนะ ก็เตรียมใจไปเลย นะ เป็นพ่อแม่ที่ดีมาก เป็นพ่อแม่แฟนที่ดีมากนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับผม นะไปแล้วบ๊ายบายครับผมเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เอาเด้